ทรูมทรูมไฮมันก็เป็นโรงเรียนประเภทที่ทุกคนจะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง แต่คุณจะไปอยู่บนตำแหน่งสูงสุดได้ยังไงกันล่ะ ถ้าไม่มีใครรู้จักคุณเลยน่ะ นี่คือโจอี้ เขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สุดๆเลย นี่มันไม่ใช่ห้องในหอพักหรอกนะ แต่เยี่ยมเลย เหมาะกับพวกเฟรชชี่มากเลยล่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเต็มใจช่วยคุณกันหมดนะ บางครั้งคนที่มีรอยยิ้มอยู่เสมอนั้น อาจจะมีเรื่องที่ชั่วร้ายซ่อนอยู่ก็ได้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจูและไวโอเลต กำลังคิดถึงชีวิตในฝันของเธออยู่ ในวิทยาลัยแห่งนี้ นี่แหละเป็นโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่พวกเธอต้องการ และลืมความหลังทั้งหมดไป เมื่อก่อนนั้นพวกเธอไม่ได้โด่งดัง แล้วก็ไม่มีใครรู้จักพวกเธอเลย และการจะทำให้ฝันเป็นจริงได้มันก็ยากสักหน่อย แล้วบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่หรอก ถ้าคุณอยากเป็นคนโด่งดัง ก็ต้องพยายามให้มากสักหน่อย ดูเหมือนว่าจูและไวโอเลตจะต้องเริ่มจากการทำความสะอาดห้องนี้แหละ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จแค่ในวันเดียว ถึงแม้ว่าการทำความสะอาดมันจะไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ยังไงมันก็ยากอยู่ดีแหละ แต่สาวๆก็ชอบสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากเลย ห้องของพวกเธอดูน่าอยู่มากเลยล่ะ ถ้าคุณอยากทำให้ฝันของคุณเป็นจริง คุณก็ห้ามพักเลยนะ คุณต้องคิดถึงเรื่องพันธมิตร และหาเพื่อนให้ได้เยอะๆ แต่ก็ต้องระวังเพื่อนใหม่ไว้สักหน่อย เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าตัวจริงของพวกเขาจะเป็นยังไง จูและไวโอเลตเหมือนกับแมลงตัวน้อย ที่กำลังจะไปติดกับดักของเจ้าแมงมุมตัวใหญ่ โจอี้เนี่ยเขาเจ้าเล่ห์มากเลย สิ่งหนึ่งที่โจอี้รักมากกว่าเงินก็คือการเป็นที่สนใจของทุกคน งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ตอนนี้โจอี้เขาได้เงินไปแล้ว งั้นข้อตกลงก็เป็นที่เรียบร้อย ใครจะไปรู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง จูและไวโอเลตเธอได้เข้าไปอยู่ในห้องที่สกปรกมาก เหมือนกับตู้ล็อกเกอร์ของพวกเธอนั่นแหละ ดูเหมือนว่าเจ้าของคนเก่าจะไม่เคยทำความสะอาดมาเลยนะ แต่ตอนนี้พวกเธอมีตัวช่วยแล้ว และเขาจะจัดการทุกอย่างที่พวกเธอต้องการให้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะได้รับค่าตอบแทนมากแค่ไหน โจอี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนซื่อสัตย์เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวจูและไวโอเลตก็น่าจะได้เห็นเรื่องพวกนั้นด้วยตัวของพวกเธอเองแล้วล่ะ โจอี้ให้กุญแจล็อกเกอร์กับพวกเธอ แต่มันใช้ไม่ได้อ่ะ สงสัยตอนนี้พวกเธอจะเจอกับสถานการณ์แย่ๆแล้วล่ะ จูไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะยากขนาดนี้ แม้กระทั่งจะมีโจอี้คอยช่วยอยู่ก็ตาม แต่โจอี้ไม่เคยยอมแพ้เลยล่ะ ไอเดียต่อไปของเขาคือการแต่งตัวให้สาวๆสักหน่อย ทุกคนจะต้องจ้องมองมาที่พวกเธอแน่นอน เพราะว่าทุกคนก็ชอบจะดูหนังสือแค่หน้าปกกันอยู่แล้วล่ะ และเพื่อให้มันคุ้มค่ากับการมอง คุณก็ต้องทำตัวให้เป็นจุดเด่นสักหน่อย โจอี้เขาทำงานหนักมากเพื่อที่จะทำให้สาวๆเป็นที่สนใจของทุกคนแต่สงสัยพวกเขาจะต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะชุดของพวกเธอมันดูสดใสมากเลยจนคุณรูบี้บอกให้พวกเธอออกไปจากห้องเลยล่ะก่อนที่พวกเธอจะทำให้ทุกคนตาบอดกันหมดอะ แหมนี่มันน่าอายจังเลย ดูเหมือนว่านักเรียนคนอื่นก็เริ่มจะรู้จักจูและไวโอเลตกันแล้วล่ะ โจอี้เห็นว่านิกและโทนี่ก็จ้องมองสาวๆคู่นี้อยู่เหมือนกัน งั้นเขาก็ต้องจัดการทำอะไรสักอย่างแล้ว งั้นเขาทำข้อตกลงอีกสักข้อจะเป็นอะไรไปฉันชอบทำข้อตกลงแบบนี้มากเลยถ้าพวกนายจ่ายเงินมาให้ฉันเดี๋ยวฉันจะทำให้พวกนายได้ไปเดทกับพวกเธอแน่นอนเขาไม่ได้ถามสาวๆอยู่แล้วล่ะเขามักจะพูดเกินจริงแบบนี้เสมอ และเขาก็ไปบอกสาวๆว่าพวกเธอจะได้ไปเดทกับพ่อหนุ่มสุดฮอตแต่ดูเหมือนว่าการเดทนี้นั้นคงเหมือนกับการเล่น Russian roulette เลยล่ะแต่สงสัยว่าการที่จะทำตามที่โจอี้บอกนั้นมันเสี่ยงกว่านั้นอีกนิกและโทนี่ไม่เห็นจะเหมือนหนุ่มสุดฮอตตรงไหนเลยแต่โจอี้เก็บเงินพวกเขาสำหรับการเดทนี้มาแล้วแล้วก็สัญญากับพวกเขาว่าจะจัดการมาให้ดีที่สุดเขาจัดการมื้อค่ำสุดพิเศษด้วยอาหารแสนอร่อยพวกนี้ ถ้าคุณอิ่มแล้วแล้วก็คงไม่มีใครโวยวายอะไรหรอกมั้ง มันเป็นมื้อค่ำที่ดีมากเลยแต่โทนี่ นิก จูและไวโอเลต ไม่รู้เลยเหรอว่าโจอี้เขาเตรียมอะไรไว้ให้ นั่นก็คือบิลเรียกเก็บเงินไงล่ะ แบบนี้ไม่มีใครมีเงินจ่ายแล้วนะ จูและไวโอเลตเธอเบื่อกับการโกหกของโจอี้แล้วล่ะ พวกเธอคงไม่เห็นด้วยกับไอเดียต่อไปของเขาอีกแล้ว แต่โจอี้ปล่อยให้พวกเธอหลุดมือไปไม่ได้แล้วนะถ้าพวกเธอไม่มีปัญหาให้แก้แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดให้เอง จิมนี่แหละเป็นตัวสร้างปัญหามืออาชีพเลย เขาสามารถเป็นตัวร้ายให้กับโจอี้ได้ แล้วก็ออกไปในเวลาอันเหมาะสม ตอนที่อัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาเพื่อจะช่วยวันนี้ไว้ไงล่ะ โจอี้เขาเก่งกับเรื่องแบบนี้มากเลยไวโอเลตและจูโดนกับดักของเขาไปอีกแล้วล่ะฮีโร่มันโรแมนติกมากเลยเนาะ แต่การเป็นฮีโร่คุณก็ควรจะทำความดีนะ โจอี้เขาไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดวิกฤตหรอกเขาสามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้ กลายเป็นเพื่อนบ้านเสียงดังแบบนี้มันแย่สุดๆแล้วโจอี้เขาก็เก่งมากเลยนะ เขาใช้หม้อแบบนี้มาทำเสียงคนกำลังทำงานก่อสร้าง แต่จูและไวโอเลตไม่ได้ชื่นชมกับเสียงดนตรีแบบนั้นเลย แถมพวกเธอก็เชื่อคำโกหกของเขาด้วย ตอนที่พวกเธอเรียกเขามาช่วย เขาเก่งเรื่องการเล่นกับจินตนาการของพวกเธอมากเลยล่ะ สาวๆเนี่ยเชื่อกันสุดๆเลย โอ้โจอี้ นายดูแย่สุดๆเลยอะ แต่นายก็เป็นคนดีมากเลยนะ เขาออกมาหาสาวๆ เพื่อมารับรางวัลของเขา แล้วก็หายไปเลยล่ะ หลังจากได้รับการช่วยเหลือถึง2ครั้ง จูและไวโอเลตก็ลืมเรื่องที่โจอี้เคยโกหกพวกเธอไปเลย ตอนนี้พวกเธอเชื่อใจเขาอีกแล้ว โจอี้ก็มีไอเดียใหม่อีกแล้วล่ะ เขาบอกว่าสาวๆสุดโด่งดัง พวกเธอชอบเล่นกีฬากันน่ะ ถ้าพวกเธออยากจะเป็นจุดสนใจของทุกคน พวกเธอก็ต้องลองเล่นกีฬาดูหน่อย เดี๋ยวเขาจะเป็นโค้ชให้เอง จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกีฬาเลยล่ะ เหมือนไวโอเลตและจูนั่นแหละ ตอนนี้พวกเธอปวดไปหมดเลยอะ สุดท้ายสาวๆก็ไม่ได้อะไรอีกเหมือนเคย แต่โจอี้เขาไม่อยากทนฟังข้อตำหนิแบบนั้นแล้วนะ เขาหาข้อแก้ตัวได้เสมอแหละ เขาบอกว่าพวกเธอกำลังมาถูกทางแล้ว และกำลังเข้าใกล้สิ่งที่พวกเธอต้องการแล้วล่ะ แต่นี่มันไม่ฟรีหรอกนะ สาวๆต้องถ่ายวิดีโอลง TikTok กันด้วย จริงๆแล้วพวกเธอก็โด่งดังบน YouTube กันอยู่แล้วนะ แต่บน TikTok พวกเธอไม่ค่อยมีคนติดตามเลยอะพวกเราต้องเพิ่มคนดูกันสักหน่อยแล้ว และโจอี้ก็รู้แล้วแหละว่าจะต้องทำยังไง สาวๆต้องทำอะไรที่มันดูเจ๋งๆสักหน่อย ถ้ามันเจ๋ง แค่วิดีโอเดียวพวกเธอก็จะโด่งดังแล้วล่ะ โจอี้เขาถ่ายวิดีโอเสร็จแล้ว แบบนี้คงไม่มีใครคิดว่าจูและไวโอเลตเป็นสาวสวยสุดฮอตหรอกมั้ง วิดีโอนี้มันดูตลกมากเลย แล้วพวกเขาก็ขำกันมากเลย ใครจะไปรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแจ็คสัน ถ้าพวกเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย วิดีโอการช่วยเหลือนักฟุตบอลดาวรุ่งคนนี้ ทำให้พวกเธอโด่งดังมากเลยล่ะ วันต่อมาทุกคนก็อยากจะเข้ามาคุยกับจูและไวโอเลตกันหมดเลย พวกเธอโด่งดังกันมากเลยนะ ดูเหมือนว่าจูจะคิดว่ามันเกินไปด้วยซ้ำ โจอี้เข้ามาเก็บตังค่าจ้างของเขาอีกแล้ว แต่ไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้วล่ะ พวกสาวๆเธอรู้ว่าพวกเธอสามารถทำให้ตัวเองโด่งดังได้ แต่ใครมันจะไปรู้เลยว่ามันต้องใช้เวลานานมากแค่ไหน ถ้าไม่มีโจอี้น่ะ ทุกคนในโรงเรียนตื่นเต้นกันใหญ่เลย ดูเหมือนว่าจูและไวโอเลตก็จะได้สิ่งที่พวกเธอต้องการแล้ว ตอนนี้พวกเธออยากจะทำให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วล่ะ แต่พวกเธอไม่มีเงินจะจ้างโจอี้แล้วอะ และสุดท้ายพวกเราก็ได้พบกับฮีโร่ตัวจริงที่ได้เปิดโปงนักต้มตุ๋นคนนี้ แล้วคนนั้นก็คือจิมไงล่ะ เขาทำให้โจอี้ต้องคืนเงินให้กับพวกเธอ นั่นแหละเป็นวิธีที่แมลงวันพวกนี้ได้หลุดรอดจากกับดักของเจ้าแมงมุมตัวใหญ่ และสิ่งสำคัญเลยก็คือ คุณต้องระวังตัวจากคนแบบนี้ไว้ให้ดีนะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick